วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราได้กลับมาพบเจอกัน สายฝนที่ชุ่มฉ่ำ ตกลงมาสู่ พื้นผิวโลก อีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศในยามเช้า ที่สดชื่น ผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ สัญญาณแห่งการเริ่มต้น สัญญาณแห่งการเจริญเติบโตของพันไม้ รวมไปถึงพวกเราทุกคนด้วยครับ ที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสดใส ครับ เรื่องราว ที่ผมจะมาชวนทุกคนคิด แล้วก็ทุกคน รับรู้ไปด้วยกันในวันนี้นะครับ คือเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวเรา จนบางทีเราหลงลืมความสำคัญ ของสิ่งนี้ไปครับ ผมขอตั้งคำถาม กับท่านผู้ฟังผมว่า ครั้งล่าสุดนะครับ ที่เท้าเราเนี่ย สัมผัสกับพื้นดิน พื้นหญ้า หรือแม้กระทั่งพื้นทราย คือเมื่อไหร่ครับ เราได้รับรู้ ถึงความละเอียดของเม็ดทราย เราได้รับรู้ถึงความเย็นชุ่มฉ่ำ ของผืนดิน เวลาที่เท้าของเราเนี่ย เหยียบลงไปบนพื้นดิน ได้สัมผัสกับรากไม้ ได้สัมผัสกับก้อนหิน ช่วงเวลาเหล่านี้ ที่เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้เนี่ย มันนานแค่ไหนหรอครับ ใช่ครับ เรื่องราวที่ผมจะชวนทุกคนคุยวันนี้ คือเรื่องของดิน คำว่าดินเนี่ย อาจจะมีหลายๆคำเรียกนะครับ ในหลายๆภาษา อาจจะเรียกแตกต่างกันไป แค่เฉพาะในประเทศไทยของเราเองนะครับ ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นคำว่าดินที่เราคุ้นเคยกันอยู่ คำว่าแม่พระธรณี หรือว่าพระสุธา หรือบางครั้งก็มีการใช้คำว่าแม่โลกเลยก็ตาม พอคุยมาถึงตรงนี้ เราจะเห็นแล้วนะครับว่าดินเนี่ยอยู่ในทุกๆวัฒนธรรม อยู่ในทุกๆชีวิต ของดาวไกอา หากเราเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์บนพื้นผิวของดาวดวงนี้นะครับ 71% ประกอบไปด้วยน้ำครับ เราจะเหลือพื้นดินเพียงแค่ 29% เองนะครับ แล้วใน 29% เนี่ย มีพื้นดิน ที่มีความเหมาะสม กับการเจริญเติบโตหรือการปลูกพืชปลูกผักหรือเหมาะกับที่อยู่อาศัยเนี่ย เหลือเพียงน้อยนิดครับ ทุกคนเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอแล้ว ว่าดินมีความสำคัญกับเราอย่างไง การที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับ มีผล พวงมาจากการผลิตของดินทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก้อนหินดินทรายอิฐ รถลาต่างๆ แม้กระทั่งอาหารหรือน้ำที่เราดื่มเข้าไป เป็นผลพวงของการที่เรามีดินที่มีคุณภาพ แต่เราเองนั่นแหละครับ ที่หลงลืมไปเลย เราไม่เคยแม้กระทั่งใส่ใจดิน เราไม่เคยแม้กระทั่งเห็นคุณค่าของดิน ของผืนดิน เรากลับใช้ทรัพยากรที่มาจากต้นกำเนิดก็คือดิน อย่างเต็มที่ แล้วทุกวันนี้ เราเริ่มเห็นแล้วครับ ว่าดินของเราไม่เหมือนเดิม เอาเฉพาะแค่เรื่องการปลูกพืชปลูกผักก็ได้นะครับ หากหลายคน ที่เคยปลูกพืชปลูกผัก จะเริ่มสังเกตแล้วว่า พืชผักที่เจริญเติบโตนั้น เปลี่ยนแปลงไปมากจากเมื่อก่อนครับ ในสมัยก่อน คุณยายผมเล่าว่า ท่านเพียงแค่ หว่านเมล็ดผักลงไปบนพื้นดิน ท่านไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรด้วยซ้ำ พืชผักก็เจริญเติบโต สามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ มาเพาะ มาขยายแล้วก็ปลูกต่อไป ในครั้งต่อๆไปได้มากขึ้น แล้วคุณยายก็เล่าต่อว่า ระยะเวลาประมาณไม่เกิน20ปีนับตั้งแต่วันที่เราคุยกันเนี่ยนะครับถอยลงไป คุณยายบอกว่าพืชผักเจริญเติบโตไม่เหมือนเดิม ต้องมีการใส่ปุ๋ยลงไปในดินมากขึ้น ต้องมีการดูแลมากขึ้น ทำถึงขนาดนี้ผลผลิตก็ได้ไม่เหมือนเดิม และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่พวกเราแทบจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลย ก็คือเรื่องรสชาติครับ รสชาติของพืชพันธุ์ที่มาจากดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินที่มีความพร้อม ในการที่จะผลิต ผลผลิตที่มีคุณภาพ กับดินในปัจจุบันที่ทุกคน มุ่งเน้นแต่ทำให้ดิน มีคุณภาพโดยการใส่เคมีเติมสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติลงไป รสชาติมันแตกต่างกันเหลือเกินครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องรสชาตินะครับ ยังมีผลผลิตที่ตามมาจากการที่ผลิตคือสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วมีผลกับร่างกายอย่างไร พืชพันธุ์บางชนิดอุดมไปด้วยเคมี แล้วเรากินสะสมเข้าไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ ทำให้เราป่วย วันนี้เราไม่คุยกันในหัวข้อว่าทำไมดินถึงเสีย แล้วเราจะทำยังไงให้ดินถึงดี แต่สิ่งที่ผมจะบอกทุกคน จะชวนทุกคนคิดต่อนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาผืนดินที่มีอยู่น้อยนิด ให้เป็นแหล่ง ที่เราผลิตอาหารที่ดี ผลิตอากาศที่ดี ผลิตแหล่งน้ำที่ดี ต่อไปในอนาคต เด็กๆ ที่เขาจะรับช่วงต่อที่จะเป็นผู้ดูแลดาวไกอาดวงนี้ เขาจะทำอย่างไร เขาจะมีอากาศที่ดีไหม เขาจะมีผลผลิต ที่รสชาติอร่อยไหม เขาจะมีน้ำดื่ม ที่เป็นน้ำจืด ที่มีความสะอาด เพียงพอไหม เราเอง ในฐานะที่เป็นผู้ที่ใช้ทรัพยากรดิน ในทุกอนูในทุกมิติ เราเอง ในฐานะที่เป็นสมาชิกหลักของดาวไกอา เราจะทำยังไงให้ดินกลับมาดิน เราจะทำยังไงเราจะส่งมอบยังไง ให้กับคนรุ่นหลัง ได้มี ธรรมชาติที่สวยงาม ได้มีน้ำที่สะอาด ได้มีดินที่ดี นี่เป็นคำถามสุดท้าย ที่ผมอยากจะถามทุกคนครับ อยากให้ทุกคน ตั้งคำถาม แล้วก็ถามตัวเองครับ ถามเข้าไปภายในจิตใจของเราเอง ว่าเราจะช่วยเหลือดิน ที่อยู่บนดาวไกอาของเรา ได้อย่างไรได้บ้าง ทุกคนจะได้รับคำตอบ ที่อยู่ภายในจิตใจของตนเองแน่นอนครับ หากรู้คำตอบแล้ว อย่าลืมมาบอกผมด้วย เพราะผมเชื่อว่า เรานี่แหละ ที่จะสามารถ ทำให้ดาวไกอา กลับมาสมบูรณ์ เหมือนดั่งที่ดาวไกอาเคยเป็น เริ่มต้นจากเรื่องดิน ทุกคนทำได้ สวัสดีครับ